ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูศึกดวลข้ามเซิร์ฟของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันนะครับทุกคนเออหลังจากมีทัตสึมากิร่าง UR เพิ่มเข้ามานะครับว่าทีมในตอนนี้นะครับเขาเล่นกันยังไงนะครับเออตัวไหนที่ติด meta บ้างและตัวไหนที่ตก meta ไปแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับทุกคนก็
Okay.
อ่าเป็นศึกระหว่างทัตสึมากิร่าง UR กับทัตสึมากิร่างสองนะครับทุกคนเออที่สู้กันนะในศึกดวลนะครับ ครั้งนี้น่าจะปิดให้มิดได้แล้วนะเออเพราะว่าครั้งก่อนอ่าศึกดวลอะไรนะศึกดวลฮีโร่นะครับ ถึงจะปิดอ่าคนที่ได้แชมป์ไปแล้วนะ แต่มันจะมีขีดตรงนี้นะ มันจะมีขีดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เออ ก็ไม่อ่าทุกคนก็ไม่ได้ลุ้นกันเลยทีเดียวนะ เออ ก็พามาดูฝั่งทัตสึมากิร่างสองก่อนนะครับ ทุกคนก็ตัวที่ใช้นะครับก็เป็นอ่าม้านะครับคอนะครับ ก็เป็นอัศวินจักรกลนะครับ ก็สี่ดาวเหลืองนะครับ แล้วก็ซูเปอร์ดาร์กไซด์นะครับสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับ แล้วก็มีพุลิพุลิซันเนอร์นะครับสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับ มีซอมบี้แมนนะสี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนะ เมทัลไนท์สี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับ แล้วก็อ่าทัตสึมากิร่าง UR นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะตะกี้พูดซอมบี้แมนผิดไปเนี่ยห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะน่าจะพูดผิดนะเออสำหรับอ่าทัตสึมากินะครับทุกคน แล้วก็มาดูฝั่งทัตสึมากิร่างอ่า UR กันนะครับทุกคนอ่าทัตสึมากิร่าง UR นะครับทุกคนก็อ่าเป็นม้านะครับม้าเหมือนกันนะอัศวินจักรกลนะครับ คอหลักในตอนนี้นะก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะ แล้วก็มีซูเปอร์ดาร์กไซด์นะครับ เอส เอส อาร์ บวกเหมือนกันนะครับห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับ มีภูริสามดาวเอ้ยห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับอ่าเมทัลไนท์ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดนะ ก็เป็นทัตสึมากิ UR นะครับทุกคนสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นซอมบี้แมนนะครับ ตัว buff speed ตัวล่าสุดนะครับห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับทุกคนเออ ก็พลังรวมก็สามสิบล้านนะห่างกันประมาณ เจ็ดแปด ล้านนะครับ ทุกคนก็เข้าไปดูในเกมกันนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่ง ก็ทุกคนจะสังเกตทั้งสองทีมนะครับ ทุกคนก็จะเป็น meta ฮีโร่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือปีศาจจะตก meta ไป ทั้งหมดแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอ่า มิลซากาดนะนกไฟฟีนกไฟฟินิกแมนนะครับเป็นโกลิบาสโกลิบาสตกตั้งแต่อ่าเมทัลไนท์มาแล้วนะทุกคนเออเมทัลไนท์มันจะกันของโกลิบาสนะครับทุกคนก็ตอนนี้เป็นเมตาฮีโร่ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนก็ตอนแรกจะยังมีเป็นมิลซากาดอยู่นะครับร่าง เอส เอส อาร์ นะแล้วก็ทัดเข้ามาก็ทัดเข้ามาแทนมิลซากาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเออก็ทั้งสองทีมก็ไซส์ตัวเหมือนกันเลยนะทุกคนไปไปดูในเกมกันเลยนะครับ ก็เข้ามาสู่เกมแล้วนะครับทุกคนก็เป็นซอมบี้แมนของฝั่งสีแดงนะของฝั่งทัตสึมากิร่างสองนะครับได้เปิดก่อนนะก็เป็นขวัญสไนเปอร์ไปนะเออขวัญสับสไนเปอร์ไปจังหวะนี้ ยี่สิบล้านนะหรือว่าสองล้านนี่แหละทุกคนแล้วก็ฟูบุกิไล่โจมตีไปนะครับ ulti ไปสิบล้านนะครับฟูก็ปึ๊บปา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 ปั๊มสามสิบสามล้านเลยนะทุกคนก็จะแรงเลยนะครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปนะปึ๊บปึ๊บเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็อ่าซูเปอร์ดาร์กไซนะครับ ulti ไป คือ อ่าเป็นตัวที่ผมชอบมากนะซูเปอร์ดาร์กไซมันที่มากนะเออแล้วก็อ่า ยิงเอนจินทะลวง <laughs> ก็ไม่รู้ซื้อท่านะอ่านไม่ออกนะครับซื้อท่าอ่าของร่างสองแล้วก็ขอพูดร่างหนึ่งเลยละกันเออโอ้โหติด stun ไปสี่ตัวนะสำหรับอ่าเมเมทัลไนท์นะ ulti มานะครับ แล้วก็เป็นขวัญสับสไนเปอร์ของฝั่งสีฟ้านะครับ ulti ไปนะเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็ขวัญสับสไนเปอร์ของฝั่งสีแดงมานะครับก็เป็นการไล่โจมตีเหมือนกันนะแล้วก็ทัตซึมากิฟูโยไคมาอีกรอบนะครับทุกคนแปดแสน damage นะแล้วก็ฟุไม่ไล่โจมตีนะ แล้วก็เป็นเมทัลไนท์นะครับยิงขีปนาวุธไป ปิ้ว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 อือสิบสองล้านป่ะแล้วก็พี่ดำนะครับมาจาก passive เอ้ยไม่ไม่ใช่มาจาก ulti ของภูริภูรินะภูริภูริไปจับอ่าพี่ดำมานะครับแล้วก็ ทัตซึมากิก็ ulti ไปนะแล้วก็ฟูก็ ulti ส่วนไปปาบปาบปาบระเบิดพลังนะสี่ล้านป่ะหรือสี่สิบล้านนะดูเม็ดเกมนะทุกคนเม็ดเกมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้าทัตซึมากิได้ออก ulti นะทุกคนเออแล้วก็ฟูบุกิของฝั่งสี ฟ้านะครับได้เปิดก็เอ้ยได้เปิดตามนะครับทุกคนแล้วก็อ่า ฟูฟูเออเมื่อกี้ทัดฟูเออสลับสองพี่น้องนี่แหละ <laughs> แล้วก็เมทัลไนท์นะครับยิงไปนะขีปนาวุธนะครับอาวุธสามดาวนะ แล้วก็ <clears throat> ติด stun ไปนะครับทุกคนก็มีแค่ฟุบ มีแค่ทัดดีทัดนะครับมันจะไม่ติด stun นะครับทุกคนเออมันจะล้าง stun นะ แล้วก็ ulti ไป อืใน turn นี้ก็ดูทุกคนจะ ดูจากฝั่งสีแดงก็จะตายหมดแล้วนะทุกคนดูฟุ กับทัดก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะทุกคนเออสองพี่น้องนะแล้วก็พี่ดำมาแล้วนะครับก็ ulti ไปปับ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 อืมเป็นการไล่โจมตีเฉยๆนะเนี่ย เท่มากนะสำหรับอ่าพี่ดำนะอาวุธสามดาวนะครับทุกคนแล้วก็ปืน sniper ไปจังหวะนี้ บึ้ม หนึ่งหนึ่งล้านเจ็ดแสนหรือสิบเจ็ดล้านหนึ่งล้านเจ็ดแสนแหละแล้วก็ทัตสึมากิก็ ulti ไป แล้วก็ฟู ulti นะตะกี้เม็ดเกมเหลือหนึ่งนะเม็ดเม็ดเกมมีหนึ่งนะทุกคน เอา ไม่ทันไม่ทันดูแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมมานะครับทุกคนดูไม่เอา <laughs> ไม่ไม่ทันเห็นด้วยแล้วก็อ่า ตัวพี่ดำนะครับ ulti ไป ulti ได้แค่แถวหน้านะสำหรับพี่ดำนะครับผมพูดผิดนะว่ามัน ulti อ่ะ ทั้งทีมนะเออพี่ดำก็เป็นตัวที่ถึกมากๆนะครับ แล้วก็เมทัลไนท์ยิงไปนะปึ๊บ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 เป็นการไล่โจมตีนะติด stun ไปแล้วนะพี่ดำนะ แล้วก็ฟุเอ้ยทัดดิฟุที่ไหนล่ะ แล้วก็ขวัญสับ sniper ไป ปึ้ม หนึ่งหมื่นแปดพัน damage นะเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็ขวัญสับ sniper ปึ้มส่วนคืนกลับมานะเป็นการไล่โจมตีเหมือนกันนะครับแล้วก็ทัตสึมากินะ พายุทอร์นาโดมา เออแล้วก็พายุทอร์นาโดอีกรอบนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบล้าน damage นะฟุ ulti ไปปึ๊บปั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 ๊บ สามล้าน damage นะแล้วก็พี่ดำโดนภูริจับไปนะเออจับมาอยู่ทีมทีมฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> เฮ้ยมีโล่มีโล่อมตะด้วยนะทุกคนนี่ เห็นปะมันจะมีโล่อมตะด้วยนะ แล้วก็ฟุ ulti ไปเอ้ยทัด ulti ไปฟุ ulti ตามปึ๊บปึ๊บฟุบุเกีย ulti ที่มากนะทุกคนเออผมชอบมากเลย แล้วก็เมทาไนท์ยิงไปนะจริงๆมันต้องติด stun นะแต่ถ้าเป็นทัดมันจะไม่ติดนะรอดูเลย อ้าวตายก่อน เออพี่ดำฟื้นคืนกลับมาแล้วนะเออก็รอดูนะความถึกของพี่ดำนะครับทุกคนก็ถึกมากๆนะดูซูเปอร์ดาร์กไซ ulti ไปหมุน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 อืมโคตรแรงทุกคนนี่แค่ไล่โจมตีนั่นเนี่ยแล้วก็โดนซุก้าซุก้าลูนไปจังหวะนี้เป็นการไล่โจมตีจากอ่า เรียกอะไรนะลูนนะเออลูนสีม่วงอ่ะเออที่มันเป็นกลยุทธ์นะทุกคน แล้วก็ฟุก็อันเอ้ยทัดก็ ulti มา เรียกชื่อผิดตลอดนะทุกคนแล้วก็ขวัดสับ sniper ปั๊มไปดูเม็ดเกม ไม่ลดเลยทุกคน <laughs> ไม่ลดจริงนะเนี่ยดู ไม่ลดจริงนะเนี่ยแล้วก็ฟุก็ ulti ไปปึ๊บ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 อืมโคตรถึกโคตรอันตรายเลยนะแล้วก็ซูก้าซูก้าลูนไปจังหวะนี้ห้าล้านเจ็ดแสน damage นะแล้วก็ทัตซึมากิก็ไล่โจมตีไป turn หนึ่งมัน ulti ไปสาม สามครั้งนะทุกคนเออสำหรับทัตซึมากินะก็ตอนนี้เป็น meta ของฮีโร่แล้วนะไม่รู้ว่าระดับ UR ต่อไปจะเป็นปีศาจมาหรือไม่นะอาจจะเป็นคอปีศาจก็ได้นะเออสำหรับเดือนหน้านะ ulti มายี่สิบห้าล้านเหรอโอ้โห ยี่สิบห้าล้านหรือสองล้านห้าแสนวะตะกี้ ไม่ทันได้ดูนะแล้วก็มาเหล็กจู่โจมไปนะครับทุกคน มาอีกแล้วพี่ดำ ulti มาหมุนหมุนติ้ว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 เป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็ซูก้าซูก้ารุน มอบความรักนี้ให้เธอคนเดียวเออ <laughs> ก็เป็นอ่า ใจเกเรนะนักกล้ามทั้งสองตัวนะซูก้าซูก้ารูนใส่กันเฉยติด stun รัวๆเลยนะสำหรับเมทัลไนท์นะครับทุกคน ulti มาก็พี่ดำติด stun รัวๆเลยนะ แล้วก็ ulti ไปจังหวะนี้เหมือนจะมีสะท้อนด้วยนะทุกคนสำหรับพี่ดำนะทุกคนดูดูดูนี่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 โจมตีไปแล้วจะจะโดนสะท้อนใส่ตัวเองด้วยนะทุกคนแล้วก็นี่นี่ดูดูนะเออแล้วก็ฟูก็ปึ๊บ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 ปั๊มนี่มีโล่อ่ะแบบเกลิวกันซุปด้วยนะทุกคนแล้วก็เมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธไปนะทุกคนเออน่าจะรู้ผลอยู่แล้วนะแต่ว่าดูความถึกของอ่า พี่ดำนะทุกคนเออซูเปอร์ดาร์กสายนะดูดูยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ปุ๊ ulti มาอีก ปั๊บอืมยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่แล้วก็ทัตสึมากิ ulti ไปอีกนะ ฟูโยไคพายุนรกเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เป็นฝั่งอ่าทัตสึมากิระดับ UR นะครับได้ชนะไปนะก็ อ่าพลังห่างกันเจ็ดล้านนะทุกคนเออราวๆเจ็ดล้านเลยนะเจ็ดล้านถ้วนเลยนะทุกคนเออ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ meta ของปีศาจก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากทัตสึมากิระดับ UR ได้เข้ามาในเกมนะครับทุกคนก็อ่าไม่มีตัวปีศาจเลยนะครับในทีมนะ <laughs> ปกติมันก็ต้องมีสักตัวนะที่ติด meta นะแต่ตอนนี้คือไม่มีเลยทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูแบบพวก top เซิร์ฟนะในเซิร์ฟนี้นะทุกคนว่าเขายังใช้เป็น อ่าตัวไหนกันบ้างนะมาดูอันดับหนึ่งนะพลังสี่สิบห้าล้านนะทุกคน ปึ๊บ นี่อันดับหนึ่งพลังสี่สิบห้าล้านยังใช้เฮ้ยใช้ ฮะ ใช้เป็นคอเกลิวกันซุปนะทุกคน เออแปลกๆนะเออน่าจะโดนไอ้นี่เยอะเกินไปมั้งสมมติอ่าอะไรนะ ม้ามันโดน พัดอะเผาเยอะเกินไปมั้งทุกคนแล้วก็เม็ดเจมมันจะไหลลงเรื่อยๆไง มันก็น่าจะใช้เป็นคอเกลิวกันซุปนะลองลองลองดูอันดับสองนะอันดับสองก็นี่ทุกคนเมตาฮีโร่ล้วนเลยนะเนี่ย ก็เหมือนที่อ่าคนที่ได้แชมป์ไปนะแล้วก็คนนี้นะที่ได้แชมป์ไปนะอันดับหนึ่งแพ้ไปนะทุกคน ดู พลังสามสิบล้านนะนี่ใช้แบบฮีโร่ล้วนเลยนะทุกคน ฝั่งฮีโร่ล้วนเลยนะนี่ อันนี้ยังใช้เป็นโกลิบาสอยู่นะทุกคนน่าจะไม่เอาทัตสึมากิโอ้โหดู พี วี พี เขาอยู่อันดับที่ร้อยกว่าเลยเหรอแต่พลังเขาอยู่อันดับที่สี่เลยนะ มาดูอันดับที่ห้านะอันดับที่ห้าก็ใช้โกลิบาสเหมือนกันนะโอ้โหหกร้อยกว่าเลยเหรอ คนนี้ก็ไม่มีทัศนะทุกคนคนนี้ล่ะ เออคนนี้ก็ไม่มีทัศนะส่วนมากเขาก็ไม่ได้เอากันนี่ว่า น่าจะมีแค่ตัวบักบักนะหรือว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นสายฟรีนะทุกคนก็อาจจะ ไม่ได้เอา บุริบเอ้ยทัตสึมากินะทุกคนส่วน ไอ ดี นี้ก็มีนะทัตสึมากินะทุกคนเออนี่ อย่างที่นะทุกคนเออสำหรับทัตสึมากินะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับอ่าศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะทุกคนสำหรับคนที่ มีทัตสึมากิร่างสองไม่ใช่คนที่มีทัตสึมากิร่างสองดิทัตสึมากิร่างสามดิทัตสึมากิร่างสามเพิ่งเข้ามานะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่อ่าอยากเห็นอะไรก็อยากดูยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้นะครับทุกคนเอออยากให้ผมทำคลิปไปแนวไหนนะก็ส่วนมากจะมาทำจีนย่อนะทุกคนเออมา ศึกษา meta นะครับทุกคนแล้วก็มาแนะนำทุกคนนะดู ตอนนี้ก็เป็นฝั่งฮีโร่ล้วนแล้วนะทุกคนเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ